สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรานะคะ SISSY GO ROUND วันนี้เราจะพาทุกคนไปเวียดนามกันจ้าแต่ไม่ได้ไปกันแค่2คนนะจ๊ะไปกับ
มาร์คฟอร์ดค่ะ
ป้าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ Mark Ford Fan Meeting in Vietnam School Break
โอ้ ไปค่ะ
จริงๆเป็น School Break in Vietnam นะ <laughs> ป้า
เออ เอ้ย พี่มาร์คหล่อมากนะ นี่
อ่า
Xin
สวัสดีครับ
นี
chào ครับเวียดนาม fans
่ แวนเทเชีย
Xin chào ครับผม วันนี้ก็พวกเราก็ตั้งใจมาเจอนะครับแฟนคลับที่เวียดนามนะครับ
ใช่
แล้วก็เตรียมโชว์พิเศษพิเศษมานะ
ใช่สี่โชว์
นี่
สี่โชว์
อืมโช
สี่โชว์เลยจุกจุก
จุกจุก
โชว์จะเป็นไงเดี๋ยวไปเจอเลยครับผม
ไปเจอกันครับ
บ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบาย
น้องฟอร์ดน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารัก
ฉันแบบมองแต่ฟอร์ดเลยไม่ได้มองพี่มาร์คเลยเมื่อกี้
จริง อุ้ยแฟนคลับเยอะตลอดเลย
อุ้ยแก๊งนี้แบบภูมิใจอ่ะโอ้
เวียดนามน่ารักเนาะ
อุ้ยแฟนคลับน่ารักมากเลยอ่ะมารับกันอ่ะ
โหแต่ก็ไม่พอนะ
น่ารักอ่ะภูมิใจแทนอ่ะ
ใช่นี่เป็นครั้งแรกเหรอ
อืมงานแรกงานแรก
ที่ มา เป็นคู่
ใช่เมลครั้งแรก
ก่อนหน้านี้ก็จะมีโค้ชเจมส์ป่ะโค้ชเจมส์มาก่อน
เป็นกลุ่ม โค้ชเจมานี่แล้ว
แล้วก็วิน
วินนี่สไตล์มาแล้ว
นี่สั่งมา
เออ
มา
เป็นคู่ๆอยู่เดี๋ยวยังไม่มา9 คน
ใช่ใช่
เออ
แต่พอมา2คนเอาจริงมันเคว้งๆเหมือนกันนะ
โหลงอยู่นะ
ปกติแบบว่า
<laughs>
พอมาเยอะตอนแรกก็รู้สึกว่าเฮ้ย9 คนวุ่นวายแต่พอมา2คน
มันวุ่นวายอะเนาะ เฮ้ยมันขาดหายอะไรไปวุ่นวาย
เออ
เหงาอ่ะ
แบบ
คิดถึงเพื่อน
เขาขับมอเตอร์ไซค์กันเยอะมาก
พี่มอเตอร์ไซค์เป็นล้าน ไม่เคยเห็นมอเตอร์ไซค์เยอะขนาดนี้
เฮ้ยคันนี้เขามองเรานานมาก
พี่ดูดิข้างหลังไป
เอ้ยคนนี้เขามองเรานานมาก
เป็นล้านคันโอ้โห
ดูแล้วทำไมป้าผมถึงแบบมาทำงานที่นี่บ่อยโอเคมอไซค์เยอะป้าก็เลยมาเพราะว่าป้าผมมาขายพวกหมวกกันน็อก
เดี๋ยวเดี๋ยวขายหมวกกันน็อกจริง
อ๋อ
จริงๆจริงๆ
อ่ะจริงใช่ป่ะ
เป็นแบบ ใครเป็นน้อยไม่คอนเทนต์นะอันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงนะ <laughs> พูดแบบแกล้งบ่อยจนคนไม่เชื่อ
อ๋อ พูดจนไม่เข้าใจแล้วว่าจริงไม่จริง
ต้องถามย้ำ
อ๋อก็เลยเป็นเหตุผลว่า
พี่มาร์คเรื่องจริงใช่ไหมพี่
ป๊าเลยไปทำงานที่เวียดนามบ่อย
อืม โหแฟนคลับเวียดนามเหนียวแน่นมากเลยอ่ะ
จริง
แบบได้มาทุกคู่เลยเนาะ
อุ้ยพี่มาร์คแล้วเจอภาษาไทยน่ารัก
อืม น่า มาร์คภาคินฟอร์ดอลันชื่อจริงสองพยางค์ทั้งคู่เลย
จริง
เออร้องเพลงพี่วิน
อืมเท่เหลือเกินโก
<laughs> โบไม่ไหวเลย
ร้องเพลงเป็นโก
ฮะ
ร้องเพลงเป็นโก
อ๋อ โอ้ยน่ารัก ร้องเพราะทั้งคู่เลยเนาะ เอ้ย เออเออดีอ่ะ
เออ
<laughs> ดีอ่ะ
แค่ฟังจะร้องไห้
<laughs>
แม่งแบบมันเศร้าอ่ะ
อิน
อิน
น่ารัก
แบบมันเศร้า ดีมาก
แค่มีเธอสักคนโลกทั้งใบก็
อุ้ยดูน้องฟอร์ดแต่งตัวน่า
น่า
หมุน
รักมาก
รักเนา
ต
เลยอ่ะ
ะ
าม
ใส่กางเกงขาสั้นแล้วเสื้อตัวใหญ่ๆอ่ะ
ทุกอย่างฉันดูงดงามฉันว่าก็เป็น
ตะมูตะมิมาก
เพราะเธอ ที่เคยทำหายไป จะบอกเธอทุกความรู้สึก คำว่ารักทุกคำที่เก็บในหัวใจ
ชอบชอบ
No.
Mark Ford School Break Fan Meeting in Vietnam
เห็นไหมล่ะ
เออ
ครับผม
ตอนนี้เรามาเป็นครั้งแรก
2023 เพลงแรก
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นจริง
ตื่นเต้น
เราดูเราพวกเราสองคนนะครับเราก็อยากทำออกมาให้ดีที่สุด
อืม
เฮ้ยเพลงสุดท้ายเซอร์ไพรส์จริง
เพลงสุดท้ายเป็นเพลงที่ทุกคนน่ะอยากเห็นเราร้องคู่กันมากที่สุด
ใช่ อยากร้องคู่กันใช่
อุ้ย
แต่ก็ไม่มีโอกาสได้เห็นตั้งแต่ที่คอนเสิร์ต
เพลงนั้นแน่เลย
เพลงอะไรอ่ะ
คอนเสิร์ต
ครั้งแรก
meeting เก่าๆเลย
ใช่
แค่อยากฟังคำ
ซึ่งครั้งนี้ได้เห็นเป็นที่แรกนะครับ
ครั้งแรก
อันนั้นเขาร้อง
ตื่นเต้นเหมือนกันเราก็ตื่นเต้นไม่ต่างจากพวกคุณเลย
ตื่นเต้นจริง
ไม่อะเขาร้องหลายคนไง
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
อยากเห็นร้องคู่กันหรือเปล่าไม่น่าใช่
มากกว่า
น่าจะยังไม่เห็น เดี๋ยวเขาต้องเซอร์ไพรส์เราตอนสิ้นคลิป
อืม โห
โอ้
น่ารัก
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ย แล้วก็ทะเวียดนามน่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยใส่เสื้อนิยมศิลป์
เฮ้ยใส่เสื้อ
โอ้ยเท่อะ นี่
หลับ
<laughs>
หลับจริงด้วย
โอ้ยมาร์ค
เอ้
ว้าว
ยหล่อเท่เหล่ท่อกันสุด
ครับผมตอนนี้นะครับเราสองคนก็พร้อมแล้วนะครับตื่นเต้นมากครับแล้วก็เมื่อกี้ผมหลับเอาแรงมาแล้วนิดนึง
<laughs>
พร้อมที่จะมอบความสุขแล้ว
เต็มที่
ครับผมไว้เจอกันในแฟนมิตเลยครับผม
เจอกันฮะ
ดูเหรอ
ดูดู
ดูพี่มาร์คพี่ฟอร์ด
จากฉันนั้นไม่ต้องฝืนหัวใจ
นี่ไงเพลงนี้เหรอ
ทุกเวลา
หรือเขาบอกเพลงสุดท้าย
ที่เคยทำหายไป จะบอกเธอทุกความรู้สึก คำว่ารักทุกคำที่เก็บในหัว
โอ้โหเสียงกรี๊ดไม่ตกเลยอ่ะ
School Break Fan Meeting in Vietnam của Mark Ford.
อืม
Xin chào mọi người, mình là Mark
เอ้ยเก่ง
Xin chào mọi người, mình là Ford ครับผม
เออ
ผมรักคุณ
Anh yêu em.
เอ้ย แปลว่า
ประโยคสำคัญสำคัญแบบนี้แล้วชัดมาก
รักเหรอ
Đúng một cái mọi người ạ. Two, one.
เออเออรักแบดรักแบด
เออ
One. Nói gì nữa? Cái khung cảnh này thật là tuyệt vời.
คนที่ฉันจะได้พบและรู้เลยเมื่อได้เจอ ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ไม่ต้องเหมือนคนที่มาจากในฝัน แค่เป็นเธอที่เป็นเธอแค่นั้นพอ
วันนี้ในปีที่เราได้ใช้ชีวิตด้วยกัน
โอ้โห
โอ้เพราะมาก
จะจำได้ไหมอะไรที่เราเคยผ่านยิ้มและหัวเราะด้วยกัน
แล้วเพลงนี้แบบฟังแล้วจะร้องไห้จริงนะ
จริง
เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังกังวลอยู่ซ้ำๆรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรา รักกัน
จากกันแล้วที่ไม่รู้จักกัน
โอ้โห ที่ไม่ได้รู้จักกัน โอ้ย
โลกแตกต่างแต่เรามาพบกัน
โอ้ย อุ้ยทำเป็นแบบ story จ้า
พวกเราเป็นแฟนคลับเวียดนามโอ้ย
โอ้
เธอจะรักฉันหรือเปล่า บอกฉันท
อุ้ย ดีจัง
น่ารักเนาะแฟนคลับทำโปรเจกต์น่ารักมากเลยอะโอ้ย
อืม คุณหญิงงานนะ
อืม
เฮ้ยโปรเจกต์น่ารักมากเลยอ่ะ
ผมรู้สึกซึ้งใจมากจริงๆ
ใช่ไหมฟอร์ดร้องไห้แน่เลย
ขอบคุณที่
แน่นอน
ให้โอกาสกันละกัน เพราะในซีรีส์เพราะพูดตอนตรงก็คือซีเราก็ไม่ได้พูดอันนั้นขอบคุณที่ทุกคนแบบ เห็นโอกาสคอย support กันเพราะว่าถ้าไม่มีทุกคนอ่ะเราก็มาตรงนี้ไม่ได้ ผมไม่เคยนึกเลยว่า ผมจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้ ก็ ผมรู้สึกดีใจดีใจจริง
ดีใจครับที่เราสองคนเนาะได้มาที่นี่มันเกินกว่าที่เราหวังไว้มาก เพราะว่า เราสองคนไม่ตอนแรกไม่คิดว่าจะมีกระแส
ๆเออ ใช่
คู่ของเรามากขนาดนี้นะครับ ดีใจที่มีทุกคนอยู่ในวันนี้ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะ
จะยังไงเนาะ
ได้มาเป็นแบบนี้อีกหรือเปล่า หรือว่าต่างคนจะต่างไปทำงานอะไรด้วยกัน ไม่รู้จะได้ทำด้วยกันอีกไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันใช่
ดีใจเมื่อกี้ผมดูน้องอยู่ข้างหลังตอนที่น้องร้องเพลงผมรู้สึกว่า เอ้ยแบบ ดีใจที่ทุกคนได้เห็นความสามารถน้องเขาจริงๆน้องเป็นคนเก่งมาก
อืม
เรื่องร้องเพลงนี้ ดีใจดีใจแทน อยาก
อืม อุ้ย โอ้ย
ทุกคนคือแรงขับเคลื่อนที่ดีให้กับเราทั้งคู่ แล้วก็รวมถึงน้องๆทั้งหมดที่อยู่ในซีรีส์ด้วยครับ ก็
แน่นอนสิ่งที่สัญญาคือเราจะ support กันต่อไป
จุ๊บจุ๊บรักนะ
โอเคนะ
อุ้ย อืมอืม
เพลอคิดผูกพันยังอยู่ไกลไม่ห่างกันดวงใจหวั่นไหว
คนผู้ชายไม่เหมือนกัน มันก็ร้องเป็นกลุ่มหล่อๆ
อย่าเมื่อเธอ นั้นจะเข้ามาเพียงสบตา พาให้เขินไป อีกนิดได้หรือเปล่าเข้ามาชิดได้หรือเปล่าจะบอกรักเธอ รักได้หรือเปล่า เธอจะรักฉันหรือเปล่า บอกฉันที
น่ารักโอ้ย เอ็นดูอ่ะ เฮ้ยแต่งตัวน่ารักเนาะเป็นแดงน้ำเงินอ่ะ
น่ารักอ่ะ
โอ้ยใช่ไหมนะ
ทุกคนเวลาแบบมาใส่ชุดว่ายน้ำแล้วน่ารักหมดเลยเนาะ
จริง
อยากใส่มั่ง ชุดสวยอ่ะ
Fulfill มากจริงๆ
fulfill นะ ดีเพราะว่าแฟนคลับที่เวียดนามน่ารักมาก
นุ้ย น่ารักเนาะ
ไม่ว่าเราทำอะไรก็กรี๊ดให้เราหมด
กรี๊ดหมดเลย
อืมจริง
อันนี้คือแบบสิ่งที่แบบฮิวให้พวกเรา
ใช่
แรงไม่ตกเลย
แล้วเพราะว่าเหมือนแบบรู้สึกว่าเขา support อยู่ตลอด
ใช่มีแรงทำงานเพิ่มไปอีก
ครับผม
ตลอดเยอะๆ
เออ
น่ารัก
สนุกแล้วเวลาผ่านไปเร็ว 2 ชั่วโมงใช่แฟนคลับบอกว่าอยากเห็นร้องคู่กันเพราะว่าแต่ละคนเคยร้องแยกกันผมก็เคยร้องตอนคอนเสิร์ตคอนใหญ่พี่เขาก็เลยเคยร้องตอนแบบอีเวนต์
ถ้าสนุก แต่มันเร็วมากแป๊บเดียว ใช่ อีเวนต์แต่เขาก็อยากเห็นพวกเราร้องด้วยกันก็นี่ก็เป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นนะตอนที่ร้องแต่รู้สึกว่าโอเคกับ
ก็ ตื่นเต้นจริง
ตอนโชว์นะ
ผลลัพธ์ที่ออกมา
ครับก็ขอบคุณนะครับแฟนคลับชาวเวียดนามนะครับ ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าพวกเราได้มาอีกก็อยากจะมาอีกเพราะว่าเขากรี๊ด
มาอีกรอบเยอะๆ
support เราชอบ เราเป็นพวกบ้ายอฮะแล้วพอกรี๊ดเนี่ยเรายิ่งเหลิง
สนุก
ยิ่งเหรอ
รู้สึกว่ามัน fulfill เรามีแรงในการทำงานต่อ
ก็คือ
ก็
มาร์คพา
แล้วก็
เนี่ยแหละ
คิน
อยากมอบความสนุกให้กับทุกคนด้วยก็
ตัวจริง
ต้องครับ
เจอกันครั้งหน้าถ้ามีโอกาส
ครับผม
บ๊ายบาย
อื้อหือทาบ๊ายบายพี่มาร์ค
มาเท่มาก
อื้อหือ
โอ้ยดีใจอ่ะ
เมื่อกี้แบบ
น้ำตาแบบซึมเลยอ่ะจังหวะที่แบบด
เออจริง น้ำตาซึมจริง
ูแบบ โปรเจกต์ของแฟนๆเวียดนามมาน้ำตาคลอเลย
เออเออ น้ำตาคลอเลยแบบ พยายามฮึบอยู่ว่ากลัวร้องไห้แล้วมันจะดูแบบเดี๋ยวดูเกินไปหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบน้ำตาซึมจะไหลเลยอ่ะเออ
จริง อืม เมื่อกี้เสียงสั่นนิดนึงเลยอ่ะ
แบบตื้นตันใจแทนแล้วพูดตรงๆนะคือข้อแรกคือเรามันหายากมากที่จะแบบไม่ใช่คู่หลักแต่จะแบบมีโอกาสได้ไปแฟนมิทติ้งในต่างประเทศอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้คือแบบ
จริง จริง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 
โหน้องทุกคน
ทุกคนน่ะได้รับการแบบความรักได้รับแรง
เออ
support จากทุกๆที่อย่างดีเลยแล้วเวียด่นามก็เป็นหนึ่งในแบบ
ใช ประเทศที่แบบเห็นน้องๆไป
ประเทศที่แบบ
ไม่ว่าน้องคนไหนไปอ่ะก็คือต้อนรับเป็นอย่างดี
จริง ต้อนรับเป็นอย่างดี
มากๆเสียงกรี๊ดไม่ตกแล้วก็คือให้กำลังใจน้องกลับคืนมาได้มากๆเราแบบมัมหมี่ไทยเราเห็นแล้วเราก็แบบคุยขอบคุณตรงคนตรงนั้นเนาะที่แบบมารอรับน้องเออเราดีใจแทนน้องอะพอน้องเขาก็คงมีความกังวลแหละว่าแบบหนึ่งเหมือนที่เขาพูดเขาไม่ใช่คู่หลักเขาก็ไม่คิดว่าเขาจะได้ไปตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วพอเขาได้ไปเขาได้รับตรงนั้นกลับมาคือแบบ
มากอะไรเงี้ย จริง จริงดีใจอ่ะ อื ม
โหยแบบ
มันเป็นพลังของเขาจริงๆอ่ะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแบบดีจังเลยที่เขาได้รับพลังแบบนั้นเพราะว่าทุกๆคนเหมาะสมอ่ะคู่ควร
เออเป็นพลังจริงๆ เหมาะสมคู่ควร
แล้วก็แบบความสามารถ
กับความรักขนาดนี้
ของน้องๆก็คือโดดเด่นอ่ะอยากให้ทุกค่นได้เห็นอีกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ก็เลยดีใจมาก
ใช่ ทุกทั้ง9คนนะจะมีคู่ไม่มีคู่คือทุกคนแบบเหมาะสมกับความรักที่ทุกคนได้รับแล้วความสามารถทุกคนก็คือไปได้ไกลแน่ๆแล้วเราก็จะเป็นอีกหนึ่งแรง
ๆจริง จริง จริง
support เล็กๆที่จะคอยสนับสนุนน้องๆทั้ง9คนต่อไปนะคะรวมถึงคนอื่นๆใน GMM ด้วยที่แบบเราชื่นชอบแล้วก็คู่ควรกับความรักดีๆอย่างนี้เนาะเราก็จะเป็นหนึ่งในแฟนคลับของเขาแล้วก็เป็นแรงขับเคลื่อนเล็กๆน้อยๆให้พวกเขาต่อไปนะคะเราก็มา support พวกเขาไปด้วยกันเนาะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพราวพอซิกุราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะแล้วใครอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรก็ทิ้งไว้ได้นะคะจะพยายามไปตอบคอมเมนต์ทุกๆคนค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ